กาบสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสู่สูค่คนกาญดีต้อนรับทานเราสู่ซ่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกาด้วางทางเนาะที่เฮางกำลังเดินทางกลับไปหน่อยเนาะอ่าบ่าวแสนเนาะอ่าสิใบกินน้ามะพร้าวอีกแล้็บไปหน่อยเ,นาเราะว่าอ่าคืออยากกินอยากกินน้าเนาะอ่าง่วงนอนแน่พี่น้อยก็เลยสิใบกินน้ามะพร้าวแล้วก็จกังสิเดินทางต่ออีกพปหน้อยเนาะกาตอนนี้เนาะบ่าวแสนกำลังสิเดินทางกลับบ้านพปหน้อยเนาะกาจังได้กัน à rồi một sông nó lên nói nó vào chỉ mi năm nè nó rồi nó mặc thì nó đây cái nào mặc còn mình thì quá hiện là ngủ ngam thế thì nó ngam đấy rồi oh thôi hiện là ngủ đường nó thôi, sao bài đi đó Hả nè Hả mà cuối บมักซีดีมีมีตัวมอนู่บอบักซีดีนี่ต้มอะไรต้มอะไรอันนี้ยังอยู่เลยวะยังน่าตืนเตนเนาะิโอ้มะกล้วยยังแม่นะกลวยชุเียวมะกล้วยชุกเขียวโอ้โดยขายบีเท่านี่สิบพันบีสิบพันบอเอออาีนึงก็ได้ไหมซื้อเจาเอ้ปลูกเองบ่มะกล้วยนี่ปลูกเองเลยปลูกเอง ันสุกแล้วบ่นี่ะกินก็ได้บ่เดือด่ะไรไลได้ได้ได้บักกุ้ยชุกเขียวคนเราคนหนึงแต่ว่ามันมันพันไรหวานคักเนาะปาบอีกจังหน่อยก่อนนะอะไรกันเนาะแม่ยูว่านี่บ่้าลงยางนี่มาลงยางนี่มาลงบางยางนี่โดยโดยอยอยอันนี้มงชาน่ ผักงผสีแดงเนาะน้ำม <pakai Again> ันบุมีไม่ขายว่าน้ำม้ันน้ำมันอะไรน้ำมันอะไรเนาะเออห้ามพันห้ามพันได้ก่อนไหมอันธุงเท่าเลกวบอกซียรีนี่หาพันหาพันบอสเออนี่ผมไปนอนเนาะสื่อสร้อยพันอยู่เนาะอันเฮ็ดนี่คือซืบอได้ซื้อซอยหรอกเนาะเฮ็ดนี่เนาะเพราะว่าโซแมนพอได้กินอยู่นะเฮ็ดนะเออโดย า,น,น,าน,น,นั่งตเช้าคนบ่อบ่อหากมาหาามาแหาเฮ็ดบ่อมาแหาเฮ็ดไอาอ๋ออ๋อนนี่เค่มาอยู่ได้แต่นะเนาะจื้อจ <c ười> ่ได้พอไปเท่าไหร่เนาะเออไปจะได้เฮ็ดก้าบุ้งวันละบ่อเฮ็ดก้าบ่าตกก้าเลยไก้ายบ่คนหากตช่องมนีอ่อ๋อยังอยู่เนาะวนี้แมนผู้เก้าบ่แมนบ่ nó không phải đâu gì <laughs> chưa uh, đây nó rồi nguồn non hồi nào nó cái đây chỉ về chín năm một hào gì rác chắc nổi nó để cả chỉ đường thang to phù máy tại bạn nên uh, bạn bạn đồng cơm rồi rồi nó rồi à một khao bằng nưng nó tại bạn đồng cơm เอ home, ออายุห่มพุ home, พ่บพ<ด>นบ่บ่อเต่าก็ไปอายุไก่แท้ครับไปอายุห่มผูพันป่าพอน้องเลยเนาะอ่่ะเบิงไปเบิ่งก่อนจ้ะนะคือว่าเอาไก่แท้นี่อ๋อมันตากแดดแต่มันทอดเนาะโอ้โดยพาเจ้าไหลดีได้นี่เนาะอันอันนี้อันหมู่บ้านอย่างากูไงอ,อันเฉียงอันแถวนี้นะ มันตะกรอยว่นี่นะตะกรอยโคกบ่ตะกรอยห้วยอืมตะกอห้วยออกมาอยู่พี่อืมเอาแบบบ้านเอ to ่ยองอยู่ตรงเมืองย่างเออเอามากเท่าลยเอาไปกินตะน้ำก you know ็ได้เอ้ยเอาแบบเบลลเขากินตะน้ำก็ได้เห็นนะเอาผ้าวนี่น่ะเขาเอามาแต่ใช้อันนี้นะไปหาชื่อเอาไปละชื่อเอาบอะนี่นะโอ้ชื่อมาแต่ใช้เกาะพลานบ่พลาน โอ้ว่าพ่นปูกข้าวหลายเนาะไงไงเออตำบ่กุอข้าวตำบะคือสูงสูงเติบได้สูงเติบบหอเออนึกว่ากุกข้าวตำอือนึกว่าเอ้าบ่ขอข้าวคือคือหลายเป็นไรวะมันนี้ <c oughs> ที่แท้เิ่นอามาเม,มีมนพี่พี่น้องเอ้ยเนาะนอ,อ,นอ๋อเฮาเอ,าออกแดดแรงมันก็สิเหี่ยวเนายเนาะมันเหี่ยวหยอ เอามาป้ายนี่มันอยู่หมเนี่ยมันจะสิได้ลายมือเนาะโดยนี่เนาะลายในมางนึงเนาะเป็นมาบว่าเอาอยู่อมพี่เป็นแบบมาทำตานตากแยญโรแซ่บเนาะเพราะว่าโรเซ่ก็เคยแวะกินมะจำอยู่เนาะช่วงบางหนึ่งนึ่ก็เคยมาแวะอยู่แต่ว่าบางบางเทือกโรเซ่กับประเทศไทยนะพี่น้องเอ้เนาะบางเทือกกับประเทศไทยลงมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะกาับเซเว่นในมื้อนี้ก็ได้มาคนเดียวแม่แม่ ตะวันท่าไงยัง huh, อ no? ียไก่อย no? mm ู hmm, none, uh ่ตลอดเขาเลยปุ๊บเนาะยังด mm ีแ hmm. ต right. ่วันวันนี้ฝนมาตกเนาะวันนี้เออทางบ้านก็กำลังเริ่มเฮ็ดก้าำทางเริ่เฮ็ดไก่ได้ทางวันเฮ็ดไก่ยังออกตลอดเลยเฮ็ดกันเนาะตลอดเลยโอ้โหสิเข้าสิไปข้างอนนะต่ว่าเฮ็ดนางงูนี่แต่ว่าเฮ็ดป่งเนี่ยโบโม่ขมีเนาะมี่แต่เฮ็ดนางงูหลายกว่าเพราะเริ่มออกเลย ให,ให้พ่อก็ออกได้เนาะแต่ว่ายัางบลายนะบเล่ยกัน,นเนาะไาไอเราเล่นเพื่นกับพายซูกินก็เล่า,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 าหน่อยเนาะเบ่งเลยโ <c oughs> อ้ขหมใจด้เลย อ่คม่เข้าใจรายเด้อมามามากินบข้าวต้องการเด้อพ่อพี่น้องเอยเนาะนีพอดีได้เลยนี่พอดีพอดีมันได้ทำเนาะยิ่งแก่ยิ่งมันได้บะข้าวพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เราไปเตียงไม่ได้กายมากว่าเดิมเยวนี่เห็นมือซื้อนี่เห็นบ่อ๋อมือซื้นี่เห็นอยู่เนาะไปที่โปนหรอครับตอ้ดูเห้อโอเคนาอพ่นน้องจะอะไกะเอากระไรจีนก่อนมันพอไ่ไ้เออ มามากินต้องกันพอไปด้วยเนาะ<ฮ>หม่าแล้วก็จะได้เดินทางกลับต่ตไปหน้อยแหงอีกไกลเติมเนาะผู้ใดกับเส,สนน้นอน,สนอ,นนอนสเยมเเยม์ที่นี่อบ้านสเมมีแหงอะมาจากมุ้งบ่บ่แลแต่บ้านตรงบางหอบ้านจากลักจังว่าเอเอตนี้หอแล้วสาวโลักนะ,า,ะใกา,าใกล้เติมยูไกลเติมยู่ได้ค่อยเบิ่งวันงนััน thằng lên luôn là bà bán thường xuống muôn của hoa đấy ạ ừ? đầy lây lây bà lây lầy lây bảo đầy Lầy lầy lây lầy lây bà ờ, lây bà lây bà bỏ. lây bà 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 bà kìa nó phải บ <sh od Space |ms|> ่ได้ยินแต่อันลานเคยเห็นได้เ <sh> ว <od Private> ้าบ่ไล่บ่ไล่ก็มีอยู่คนคนอยู่บ้านก็มีอยู่คนอยู่บ้านก็มีอยู่ผู้สิไลน่ะเห็นแล้วเอาเมียบ้านค่อยเบาเตียยังฮู้อยู่เด้อ๋อมวลผู้นั้นบ่จักอาจจะแม่นอยู่าบ้านบ้านัวเนาะฮะบ้านบ้านนใหญ่แม่นาใหญ่เด้อาจสิแม่นอาจสิแม่นือผู้ไลผู้ไลผู้นั้นแหละอาจสิ วราเซนกบระเสนิดก็เิ่นปะได้นะมาขายที่เมือเนาะข้หนอย็ายนตกเลยกทให้ให้หน้าเนาะแล้วให้แล้วหน้แห้งแลได้ขายอยู่เนาะแต่นมือกัน เแต่เห็ดบวกได้ยังบัวกินกาไเป็นน้ำใหม่เายังบมีมากน้ำใหม่ได้จ้ะาก็แง่ก็ออกเนาะยามนี่นต๊ะกเนี่ยหาอยู่หากินงเพราได้กินอยู่เนาะ เมยเลยเมยมยาต่หาเห็ดเด้เยนี่อ๋อมาตาเห็ดเออมาตาเฮ็ดแต่เยป่าม่ร่อยโขงเุณไปแถวโคกขายทหารแถวทางแบงคไก่บ่ไปไก่เนาะมันหาลักแล้วไปก็ไปแล้วไปไปกับคนนี้ตะก้าทะเน่ะสาค

หอยแล้วพ <transplant> ่อี่น้องเอ๋ยเนาะกินี้อะไรสักเก๋ไก๋เนอะตอนนี้บวงพ่อมาะไรพ่อี่น้องเอ๋ยเนาะจะเอามาเมียนเลยเพราะว่ามาทานกันมามาละเวกับซื้อกินอยู่นี่เลยนะเนาะมาทานกับซื้อเมื่อกินอยู่เพื่อนกับมี่มพี่น้องโอพอดีกินแซ่บน่าจะไม่ มาเมาให้เรางงวะแหละเนาะโอ้เนาะเอามาเลยมาหน่อยทีนี่พาันช่องวิชาฮะ่อง่องท่้น้นอ่าใช่เนาะก็โอเคเนาะวันนี้นาะทางเาชกัได้กินกาอิ่มเนี่ยพูดนอเนาะก็ใช่เดินทางครับเด้อวันนี้เด้ออ่าสีเด้อจะดีวีแหงเด้อโดยอาขอบใจอะไรเนาะโดย นาะพ่อไปน้ยแต่กับกล้วยเนาะทีว่าเสียนซื้อ,อล, <laughs> ลืมนด้หนินเนาะเกือบลืมได้หนิพ่อไปโน้ยซื้อกล้วยแล้วกัมกสีพ่อไปน้ยน้อซื้อ,าอสาเพื่พนอน ว่าเสงอันจะเดินทางกลับผู้ใดเนาะเซนูพูดหน่อยก็โอเคเนาะการสนับคลิปนี้เนาะว่าเสงกันจะได้เดินทางกลับแด้เนาะก็ต้องขอความเขอบใจทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามครับส้มและกับบกดข่ามโฆษณาว่าเสงอันไปเนาะการสนับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบ้อสุขุมสุขคนเด้อเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเบ้อสุขุมสุขคนเด้อเนาะการสนับคลิปนี้ว่าเสงอันจะได้กล่าวค้า่าสบายดี